นิเทศศิลป์ มัณฑนศิลป์ ศิลปากรมาแล้ว ที แคส รอบหนึ่งรอบเรียนดีบวก portfolio ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับจำนวน สามสิบแปด คน ส่ง port วันสุดท้ายวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันว่าผลงานที่เขาใช้ในการส่ง portfolio นี่มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ part ของ drawing อย่างแรกเขาบอกว่าเขาต้องการผลงานจำนวน สี่ ชิ้น บนกระดาษ เอ สาม ไม่จำกัดแนวนอนหรือแนวตั้งได้หมด สอง คือสามารถใช้อุปกรณ์วาดได้ไม่จำกัด จะเป็นดินสอ จะเป็น charcoal อะไรก็ได้สาม คือเราจะต้องปฏิบัติตามหัวข้อดังนี้ โดยที่หัวข้อแรกก็คือหัวข้อสิ่งของ คือสร้างผลงานจากของจริง โดยแสดงทักษะการวาดรูปพื้นฐาน เช่นโครงสร้าง แรงเงา รายละเอียดต่างๆของวัตถุ เช่น ลักษณะของวัสดุพื้นผิว ห้ามวาดจากภาพถ่าย อันนี้ซีเรียสมากศิลปากรเขาต้องการวาดจากการจัดวางของเราจริงๆ ใบที่สองคืออะไร เขาต้องการใบของทิวทัศน์ drawing perspective แรงเงาจากสถานที่จริง เน้นไม่เอาภาพถ่ายนะ คราวนี้ใบที่สามของ drawing ก็คือ portrait ภาพบุคคล สร้างผลงานโดยแสดงเอกลักษณ์ของบุคคลที่เป็นแบบได้พร้อมทั้งแรงเงาแสดงแบบสามมิติ ห้ามจากภาพถ่าย เพราะฉะนั้นเอาบุคคลมา เอาพ่อ เอาแม่ เอาน้อง เอาอะไรมาที่บ้าน แล้วก็มาลองสเก็ตดู ใบที่สี่ของ drawing ก็คือเขาต้องการวาดเส้นโดยสร้างสรรค์ โดยแสดงความเป็นตัวตนของเราไม่มีกำหนดเลยนะ ไม่มีกำหนดเทคนิคไม่มีอะไรเลย พร้อมเขียนแนวคิดผลงานด้านล่างของกระดาษ เราอาจจะรู้สึกว่าชื่อเราหมายถึงอะไร เราอาจจะเอาสิ่งนั้นมารวมกัน แล้วก็สร้างเป็นก้อนประติมากรรม แล้วก็ drawing แล้วก็เขียนคอนเซ็ปต์ลงในนั้นก็ได้ คราวนี้มาสู่ส่วนของการออกแบบบ้าง ผลงานของการออกแบบเนี่ยเขากำหนดโจทย์มาให้ดังนี้ คือ หนึ่ง คือด้านการออกแบบตัวอักษร สอง คือด้านการออกแบบโฆษณาและประชาสัมพันธ์ สาม คือด้านการออกแบบตราสัญลักษณ์โลโก้อะที่มันมีอัตลักษณ์ของแบรนด์ สี่ คือด้านการสื่อสารด้วยภาพและการเล่าเรื่องด้วยภาพ ห้า คือผลงานศิลปะการออกแบบอื่นๆ ที่มีเฉพาะตัวเรา การออกแบบตัวอักษรจริงๆ คือ ซี ไอ อย่างหนึ่งของ branding อ่ะ เคยเห็นกรุงเทพมหานคร มันก็จะมีความหมาย มันก็จะมีอะไรพวกเนี้ย การออกแบบตัวอักษรเป็นองค์ประกอบของ ซี ไอ อีกทีหนึ่งโอเค สอง ก็คือเราโฆษณา เราทำโปสเตอร์ เราทำบิลบอร์ด เราทำพวกอินโฟกราฟิกยังไง สาม ก็คือแล้วเราเคยเอา branding ของ Nike มา rebrand ใหม่ไหม เราสร้างอัตลักษณ์ของร้านซาลาเปาของที่บ้านเราเอง แล้วเรามาทำ branding สื่อความหมายได้ไหม อันที่สี่ก็คือสื่อสารด้วยภาพและการเล่าเรื่องเราอาจจะมาทำอินโฟกราฟิกในคอนเซปต์ของเราที่เราต้องการสื่อสารทางการตลาดได้ไหม ห้า ก็คือผลงานการแบบเราเคยเข้าประกวดอะไร เราเคยทำอาจจะเป็นโปสเตอร์ที่ในรูปแบบของโปสเตอร์หนังในรูปแบบของเราเอง โดยแต่ละชิ้นนี้ต้องมีผลงานข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ พวกนี้สามหัวข้อเนี่ยจะต้องมีหัวข้อละมากกว่าสามชิ้น ส่วนผลงานข้อที่ห้าศิลปะที่เขาบอกว่าระบุความเป็นตัวตนของเราจะมีหรือไม่มีก็ได้ เขาไม่ซีเรียสทุกข้อในการออกแบบจะต้องทำลงในกระดาษขนาด เอ สาม ใส่ในแฟ้มผลงานขนาด เอ สาม พวกงานที่เราเข้าร่วมค่ายติว เข้าร่วมกิจกรรมเกียรติบัตรรางวัลภาพการเข้าร่วมทุกอย่างเนี่ยหรือว่า Dex Skill Test สองพันยี่สิบสี่ นี่มันคืออะไร มันคือผลสอบจากโครงการวัดระดับทักษะศิลปะการออกแบบพึ่งศิลปากรเขาจะจัดให้เรายื่นไปด้วย ถ้าเราได้คะแนนที่ดีมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่ดีเข้าไปด้วย ส่งทุกอย่างภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ขอให้น้องทุกคนโชคดีครับ